สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม Outrider เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ เทคนิค เพิ่มเฉดเพิ่ม shard ของค่าต่างๆ หรือว่าจะอัปเกรดอาวุธหรือไอเทมต่างๆ ผ่านตัวละครหลายๆตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไง อย่างอันเนี้ย Assault อันเนี้ยครับผมใช้ กับตัว Necromancer นะครับ แต่ว่าอันเนี้ย ผม ใส่ถาดไว้แล้วเอามาให้ Devastator นะครับ ซึ่ง Devastator ตัวนี้ผมเล่นเป็น Anomaly นะครับ ก็ ผลที่ออกมาก็คือ shard ของตัวเกี่ยวพวก Combat เนี่ย ผมจะเหลือเยอะมากๆนะครับ คราวนี้ก็เลยเพิ่มได้นะครับ เพิ่มไปเลย เพิ่มไปให้หมดเลยนะครับ หรือกระทั่งจะอัปเกรดก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าตัวที่เรากำลังปั้นอยู่เนี่ยเรา มีเงินน้อย หรือเรามีตัวหลักอยู่แล้วที่แบบรวยแบบเป็นแสนเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เอามาโยนให้มันอัพแต่อัพตามเลเวลของตัวละครที่เราโยนมานะ อย่างเช่น Necro ผมเนี่ย มันอยู่ที่ 47 ผมก็ต้องอัพไป 47 ถ้าเกิดผมอัพไป 48แบบเนี่ย Necro พอโยนมาไป Necro ผมก็จะใส่ไม่ได้นะครับ คราวนี้เราก็มาเพิ่ม shard กันต่อไปนะครับ เพราะว่า shard มันเยอะมาก เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ในตัว Devastator นะครับ พวก combat ทั้งหลาย มันก็เต็มทุกช่องแล้ว คราวนี้สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็คือง่ายๆเลยก็คือเราก็โยนกลับไป นะครับ ขึ้นกล่องไปนะครับ โพะ แล้วเราก็เปลี่ยนตัวครับ กลับไปที่ ล็อบบี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวละคร นะครับ Toxic นะครับ โอเค แล้วเราก็กลับไป คราวนี้ที่เราจะได้คืนมาก็จะเป็นปืน กระบอกเมื่อกี้ ที่ชาร์จเต็มหมดแล้วนะครับ อันนี้คือในกรณีสำหรับคนที่มีตัวละครหลายๆตัวนะครับ ก็อยากจะแชร์ตรงนี้ว่าสามารถทำได้นะครับ สำหรับเราแบบเรากำลังเริ่มปั้นตัวใหม่อยู่แล้วแบบ ลำบากเหลือเกินอัพของไม่ได้ไม่มีเงินว่ะแต่อีกตัวนึงรวยมากเลยก็อย่าลืมไปแบ่งปันกันนะครับ โอเคขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ